วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ เราก็ได้มาเข้ามาเที่ยววัดใหญ่ วัดใหญ่ จังหวัดไรอนัท ตอนนี้เราก็ฮะ สมุทรสงครามค่ะ เราได้มาอยู่บนส่วนที่สูงที่สุดคืออยู่บนที่เป็นกลองนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ อุ้ยสวยนะ นี่บรรยากาศ อันนี้อยู่บนกลองนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆ นี่สวยมากๆเลยอะวิว โอ้ กลัวไหม ไม่กลัวนะคะ อืม ตัวกระปิวเลยเนาะ นี่มีพระด้วย นี่ สวยมากๆเลย นี่สะพานแขวนนะคะ ด้านนี้เป็นพระองค์ใหญ่นะคะ โอ้ โหวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือสะพานแขวน สะพานแขวนนี่ถ่ายโดยรอบๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ได้ขึ้นมาบนนี้ โอ้ยโดนัท นี่บรรยากาศด้านล่างนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ขึ้นไปบนกลองนี้มาแล้ว ขึ้นไปบนสูงสุดนู้นเลย ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เดินมาเดินมาเดินมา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  คนนี้เขาได้ขึ้นไปเขาลงมาเนี่ยเขาเหนื่อยมากเลยดูดิหมดสภาพเลยค่ะ หมดสภาพเลยนะคะ คนนี้